เออ เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้น้าเบียร์จะมาบอกวิธีการตกเท็กซัสอย่าเรียกว่าสอนเลยกันเป็นวิธีแนะนำนะสไตล์น้าเบียร์งานแข่งเท็กซัสริกตัวนี้จะไม่ให้ต่อสายหน้านะครับก็มีแค่ตัวเบ็ดปลายางตะกั่วแค่นั้นเลยสาย
นะครับ
PE ที่ใช้จะเป็น
0.8 ครับ
0.8แล้วก็รอกเป็นไดว่าอาดิโต้คันตัวนี้เป็นโอเชียนเซเว่น
โอ้
weight จะอยู่ที่ 4-10 ครับผมเป็น UL นะปลายเป็น solid ครับตัวนี้เล่นอ่อนๆเด้งๆก็เทคนิคง่ายๆครับส่วนใหญ่นะเบียร์ก็ถนัดเป็นพวกงานปลากอนะเราจะไม่
ครับ ตก
แบบยกนะครับเป็นปลากอไม่ใช่แบบกอยกกอยกอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นครับส่วนตัวจะเป็นสไตล์แบบปลากอก็คือกอยกกอยกกอยกอะไรไม่ทำกอล้วนๆเลยแล้วกอลากๆพื้นแต่ถ้าแบบจังหวะมันเคี้ยวๆหน่อยก็เป็นยกได้อะไรได้พวกนี้นะครับผลที่น้าเบียร์ใช้ปลากอเพราะว่าน้าเบียร์ใช้
นะเลย นะผม ไม่ ตี เลย กอยก เหตุผล ทางสเตน
10 กรัมนะครับมันหนักมันเยอะมันลงถึงพื้นได้ไวแล้วบ่อนไม่ลึกนะครับเราเลยไม่จำเป็นต้องกอยกนะครับสเตนมันหนัก10
มัน เพราะว่าครับ
กรัมมันจะทำให้เลียดพื้นถ้าเป็นทางสเตนเบาๆ 3 กรัม5
แต่เลย 3 แบบ
กรัมอย่างเงี้ยก็กอยกได้ครับอันเนี้ยจังหวะปลากัดแล้วนะส่วนตัวน้าเบียร์จะไม่ส่งนะครับก็คือจะวัดเลยครับถ้ารู้ว่ามันกัดเมื่อไหร่ก็คือวัดเลยครับไม่มีการส่งทั้งสิ้นนะแล้วมาจังหวะช้อนปลานี่บอกเลยว่ารันทดมากเอาสวิงไปลอยน้ำอย่างเฟี้ยวเลยนะปลาขึ้นอีกจุดหนึ่งติดหญ้าครับก็เลยต้องย้ายสวิงมาจะเอาสวิงใส่ปลาเข้าไปนี้ยกปลาเข้ามาปลาแม่งดิ้นเลยสวิงยกขึ้นมาฟาว
นะครับ แล้ว ดี
เอ้ย
<laughs> โอ้ชีวิตรันทดมากนะครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
นั่นแหละครับไม่ปกติไม่ค่อยพกสวิงด้วยปกติก็ลากขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับก็3 รอบ4 รอบมันไม่เข้าเราก็เลยลากขึ้นเอาแทนนะครับประมาณนี้
อันนี้ลูก แหม
นะถามว่าคันมันยกได้ไหมไม่แนะนำให้เอาคันยกนะครับเพราะว่าคันมันอ่อนด้วยแล้วมันไม่เหมาะกับการยกปลาเนาะเราแปะฝั่งแล้วเราค่อยๆลากดันขึ้นมานะครับถ้าเราเล่นคันไหนอยู่แล้วเราจะรู้จังหวะ
เออ เฮ้ย
หนึ่งตัว
คันดีว่ามันควรลากหรือควรยกหรือควรอะไรเนาะ
ตัวแรก
เหยื่อที่ใช้ก็เป็นปลายางของลิปลอยครับผม
ตึงมือดีจัง
ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับก็ขอถ่ายรูปหล่อๆนิดนึงนะ
ใช้สวยอยู่ใช้สวยอยู่
การตกปลาครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะเอาเป็นว่าเราชอบตกแบบไหนเราก็ตกแบบนั้นครับมันตกได้หมดแหละครับ
หนึ่ง
ยกเว้นแต่ว่าเราจะมาพวกงานแข่งอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมี
ครับขอบคุณครับ ครับ
กติกามีกฎตั้งไว้ว่าควรตกแบบนี้ควรตกอย่างนี้นะก็อย่าไปทำผิดพลาดของเขาแค่นั้นเองนะครับก็ตกตามกฎเขาง่ายๆครับผม
รบกวนผมทีนึง ปลายาววัดกี่โมงนะ
3:30ครับ 3:30ครับกันนะฮะ
เดี๋ยวตั้งดีกว่า
หนึ่งสอง โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอ้ขึ้นไซโลไซโลไซสวยเลยไซโลขึ้นแล้วหนึ่งตัว แอบไปก่อนนะอย่าให้ใครเห็น
กรรมการมีบอกว่าแอบไว้ก่อนด้วยนะอย่าให้ใครเห็นนะครับ
กี้มันกัดผมไปทีนึงนะ วัดไม่อยู่
เพราะว่าปลาที่ขึ้นมามันตัวใหญ่ไง
แล้วแม่งจิบตรงนี้เยอะด้วย
แล้วมันใหญ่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 จริงนะครับเป็นไซส์โลนะส่วนใหญ่งานประเภทนี้จะไม่ค่อยเจอปลาใหญ่หรอกครับมันจะเจอแต่ปลาเล็กไซส์ป๊อกไซส์อะไรไซส์เล็กๆไซส์ปลาเกลือไซส์ปลาเค็มอะไรพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้นะนบีได้ปลาใหญ่แล้วเป็นตัวแรกด้วยนะของวันนี้โอ้โหเป็นรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีมากอย่างชอบเลยครับผมนะฮะ
ระวังเหยียบคันเบ็ดนะ
โอ้ภูมิใจสุดๆวันนี้เป็นวันที่เราหมานครับแล้วก็ปลารวมของวันนี้ก็นบีได้ไป12แต้มทั้งหมดเลย นะครับ ก็ งานเท็กซัสเป็นงานที่สนุกนะถ้าใครแบบได้ลองเล่นดูต้องมาลองดูครับมันสนุกมันแล้วมันท้าทายดีมันได้ลุ้นตลอดเวลานะครับเหยื่อยางเราก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนี้ส่วนตัวชอบใช้สีเขียวนะเห็นไหมครับเอามาดัดใส่ตัวเบ็ดเหมือนเดิมก็ใช้ได้ตกต่อครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับสวัสดีครับผม